ปลาเลยครับ ปลา อืม ปล่อยปลาไปครับ ให้เขาว่ายน้ำมันเล่น ไม่รู้ว่ายหรือเปล่านะ เราจะมีน้ำมันหมูจากหมูสามชั้นที่เราซอยไว้เมื่อกี้ด้วยนะครับ เดือดแล้วหมูสุกแล้ว ผมใส่ต้นหอมครับ นี่ปลารงครับ โอ้โห ซอสเราครับ นี่ สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ ยอดเชฟไทยนะครับ วันนี้วันอาทิตย์อีกแล้วครับ เมื่อวานวันเสาร์เป็นหนึ่งสูตรแล้ว วันอาทิตย์วันนี้เมนูเบาๆเป็น ปลาเจียน เบามากเลยปลาเจียน ใช้ปลาอะไรก็ได้นะครับ แต่วันนี้ผมใช้ปลาอินทรีนะครับ แต่ว่าก่อนจะเล่าอย่าลืมท่านผู้ชมครับ กดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ก่อนนะครับ เวลากระดิ่งเตือนเนี่ยก็จะได้มีบอกเลยว่าส่วนผสมอะไรบ้างแล้วเดี๋ยวเรามาทำพร้อมกันอ่ะวันนี้มาดูครับมีปลานะครับ ผมเลือกเป็นปลาอินทรีเครื่องเจียนของเราก็จะมีผักบุ้งเนี่ยเดี๋ยวเราผัดแล้วลองข้างล่างนะครับ แล้วเอาปลาวางบนแล้วก็หน้าเขาก็จะมีขิงนะครับ หมูต้นคอ หมูสามชั้น กระเทียมนะครับ ต้นหอมพริกชี้ฟ้า แล้วก็ปรุงรสด้วยเหล้าจีนนะครับ น้ำมันงานิดหน่อย แล้วก็น้ำตาล พริกไทย น้ำมันหอยซีอิ๊วขาวนะครับ แล้วก็แป้งมันให้เหนียวเหนียวนิดนึงครับ แล้วก็ราดลงไปบนปลาอินทรีที่ทอดแล้ว ผมเปิดน้ำมันรอ สำหรับที่จะทอดปลา เดี๋ยวเราก็จะทอดปลานี้ไว้ก่อน ทำผักก่อนดีกว่านะครับ เอาต้นหอมก่อน โอเค โอเค ต้นหอม ตรงโคนเนี่ย บุบๆอย่างนี้หน่อยนะครับ บุบๆหน่อย อืม แล้วก็ บุบๆแล้วก็ซอยหน่อยครับ ตรงขาวๆพอนะครับ ตรงโคนขาวๆอย่างเงี้ย เนี่ย ส่วนต้นใบเขียวๆก็ไม่ต้องซอยนะครับ แต่อย่างนี้ รวมกัน นี่เครื่องเขาแล้วขิง อ่ะกระทะเริ่มร้อน ปลาเลยครับ ปลา อืม นี่ ปล่อยเข้าไป เราให้เหลืองข้างหนึ่ง เดี๋ยวเรารอขิงก่อนครับ มาสนใจขิงก่อน โอเค ขิงผมซอยเส้นนะครับ อืม ขิง เสร็จแล้ว เบาไฟนิดนึงครับ เดี๋ยวไฟแรงเกินไป อ่ะ โอเค พริกครับ ผมหั่นไปแล้วก็บิดไปอย่างนี้ ไม่เอา เมล็ดข้างในมัน โอเค อ่ะโอเคนะครับ หมูครับหมู หั่นเส้นคือหมูผมใช้หมูหัวไหล่นะครับ หั่นเส้นๆแบบนี้ ปล่อยปลาไปครับ ให้เขาว่ายน้ำมันเล่น ไม่รู้ว่ายหรือเปล่านะ ได้แล้วครับหมูสามชั้นหน่อยครับ หมูสามชั้นหั่นขวางนะครับ หั่นหนาขึ้นมานิดหน่อยจะได้ความมันของตัว มันหมูด้วยนะครับอ่ะ นี่ ได้แล้วครับ กับปลาเรียบร้อยครับทีนี้เรามีแบบนี้แล้วเราก็มีผักบุ้งกระเทียมโอ้ลืมกระเทียมครับตำหน่อย กระเทียมไทยครับตำเลย นี่ รวมกันไว้นี่อ่าโอเคดูปลาอีกนิดนึงครับ อ่ะใจเย็นให้เขาเหลืองกว่านี้หน่อยเสร็จแล้วผักบุ้งครับท่านผู้ชมครับผักบุ้งเป็นผักบุ้งไทย นี่ เวลาเราเลือกซื้อก็ซื้อใบที่เขาแข็งแรงสดยังเขียวอยู่ยังตึงอย่างนี้นะครับไม่ใช่คอตกนะเราก็เลือกแบบที่เขียวอ่อนๆนะไม่เขียวแก่มากแล้วลำต้นอวบใหญ่เพื่อที่จะได้ความกรอบของเขาแล้วก็ยอดเต็มสวยแบบนี้นะครับใบไม่ใบล่างๆเดี๋ยวเราว่าฉีกทิ้งอยู่แล้วนะครับ เนี่ยเหลือแต่ยอดยอดเขา ส่วนตัวเนี่ยเราตั้งยอดอย่างนี้ก็ได้ครับนี่ เห็นไหมแล้วเราก็ลูดนี้ลงเลยเพราะใบเราจะไม่ใช่เราจะใช้ก้านครับ ก็เลือกดูว่าใบ ที่เขาแข็งเราก็ไม่เอา นี่ตัดทิ้งเห็นไหมครับตรงโคนเดี๋ยวเราจะ ปอกออกมา ดูว่าตรงโคนเขาเนี่ยเราเคี้ยวไม่ไหวนะเราต้องตัดออกอย่างนี้ครับ มันจะแก่ ยอดเก็บไว้ก่อน ยอดนี่สวยงามเก็บไว้ก่อนเลยครับ เดี๋ยวเราจะไว้ผัด ส่วนต้น แบบนี้ นี่เดี๋ยวผมหาจานใส่หน่อยปลาก็จะได้แล้วด้วย ไอ้นี่ ผักบุ้งเราครับผักบุ้งเรา ขอดูปลาหน่อยอ๋อนี่ต้องเหลืองแบบนี้นะครับเหลืองสวยเลยเดี๋ยวรออีกข้างหนึ่งครับ โอเคเครื่องแบบนี้ง่ายเลยนะครับท่านผู้ชมครับเราหาซื้อมาก็แจ๋วเลยเดี๋ยวแต่ว่าเราไม่มีเนี่ยบางคนก็บอกว่าให้ผ่าแล้วก็ใช้ส้อม ขีดเอาไอ้ส้อมที่ขีดเนี่ยก็ควรที่จะเป็นส้อมที่คมด้วยนะนะแต่ว่าอันนี้เราก็ลูดแบบนี้ง่ายหน่อยแล้วเดี๋ยวผมซอยแบบหั่นฉลับรู้สึกเราเคยทำครั้งหนึ่งในรายการนะครับที่เราหั่นฉลับ อย่างนี้ง่ายมากเลยเห็นไหม แต่เดี๋ยวนี้ไม่กี่ตังค์นะยอดอยู่นี่โอเคเดี๋ยวใส่น้ำทีนี้หั่นฉลับเนี่ย ผ่าเส้นอย่างนี้ มันก็จะช้าหน่อยเห็นไหมแล้วเราก็นอนอย่างนี้แล้วก็ฉลับอย่างนี้ เนี่ยก็จะไม่ได้เส้นที่เป็นแบบเหมือนกับเราลูดแบบนี้ก็จะเป็นสั้นๆแบบนี้ไม่อันตรายมากแต่ก็ใช้ได้นะครับเราไปใส่รวมกันเลยแล้วเราก็แช่น้ำไว้ โอเคแบบนี้ครับ เครื่องเราเริ่มจะครบแล้วครับปลาเราก็จะได้แล้วดูปลาหน่อยเหลืองไหมโอ้โหสวยงามเลยครับ นี่ต้องเหลืองอย่างนี้เลยนะครับ เราก็จะ ผัดหน้าเอาละครับกระทะพร้อมครับผมเปิดไฟแล้วเราก็จะทำ ส่วนอันนี้น้ำมันนะครับเราก็จะเอาน้ำมันเนี่ยผัดกระเทียมก่อน กระเทียมเรานี่โอเค ผัดกระเทียมหอมนะครับ แล้วก็ หมู ผัดหมูให้หอม เราจะมีน้ำมันหมูจากหมูสามชั้นที่เราซอยไว้เมื่อกี้ด้วยนะครับ แล้วผมใส่เหล้าจีนนิดนึงก่อนตอนนี้ อืม เสร็จแล้วก็จะเป็นขิงครับ แล้วก็น้ำสต๊อกครับแต่ผมใช้น้ำ ทิพย์นี่แหละครับ ความเป็นจริงแล้วหมูเราเนี่ยก็จะเป็นเหมือนกับสต๊อกอยู่แล้วเพราะเราจะผัดหมูให้สุกกับน้ำของเราตรงนี้ครับนี่ เมื่อกี้นี้เราใส่เหล้าจีนไปแล้วนะครับทีนี้เราก็จะปรุงรสครับน้ำมันงานิดหน่อย น้ำมันงานิดหน่อยครับซีอิ๊วขาวครับหนึ่งช้อน สองช้อน น้ำมันหอยหนึ่งช้อนแล้วก็น้ำตาลทรายหน่อยครับ พริกไทยเดี๋ยวทีหลังครับเร่งไฟให้เดือด จานอยู่ไหนอ่ะนี่ แล้วเรามีผักบุ้งเราผัดไฟแดงตรงนี้ก่อน แล้วก็ซอสรอไว้ครับ นิดนึงครับผมชิมตรงนี้หน่อยเขาเดือดแล้วเราก็ชิมหน่อย โอเคพริกไทยครับ เดือดแล้วหมูสุกแล้วผมใส่ต้นหอมครับ แล้วก็พริกที่เราหั่นเอาไว้ ลงไป เหมือนเดิมครับเราก็จะ เดือดนะครับทุกอย่างเดือดเห็นไหมครับเดือดเรียบร้อยเดือดรอบนี้แล้วเดี๋ยวเราใส่แป้งโดยลดไฟก่อนแล้วเราค่อยใส่แป้งครับ โอเคพอใส่แป้งเสร็จแล้วผมใส่เหล้าจีนนิดนึงครับ สุดท้าย พักเอาไว้ เอาละครับซอสเสร็จแล้วทีนี้มาถึงกระทะที่ตั้งร้อนแล้วเราก็ใส่น้ำมันลงไปครับเพื่อที่จะผัดผักบุ้งครับผักบุ้งเราไว้รองข้างใต้เพราะนั้นเราก็ทำให้น้ำมันเนี่ยร้อนในกระทะก่อนโอเคร้อนแล้วกระทะร้อน อันนะครับผักบุ้งลงครับ นี่ โอเคเรียบร้อยครับ เราก็เอาผักบุ้งของเรา เดี๋ยวผมเก็บยอดยอดไว้แต่งหน่อยสวยๆครับ สักสองยอดที่เหลือแล้วนี่ครับลงจานไว้ ปลารงครับโอ้โห ซอสเราครับสำหรับที่เราจะ ทำ เจียนครับนี่ แค่เห็นก็อร่อยแล้วครับ นี่ครับ ปลาเจียนครับ ผมใช้ปลาอินทรีเราจะต้องเรียกว่าปลาอินทรีเจียนครับเดี๋ยวมาชิมกันครับ เสร็จแล้วครับปลาเจียนท่านผู้ชมครับนี่ก็สูตรแบบเก่าแก่เลยนะชิมก่อนละครับมีขิงมีหมู มีซอส มีผักบุ้ง นี่ พอกินแล้วคิดถึงตอนเด็กๆที่เรียนทำอาหารเลยนะครับเพราะว่าเริ่มจากอาหารจีนแบบนี้เหมือนกัน อร่อย ลองทำดูนะครับถ้าไม่มีปลาอินทรีเก๋าแดงจระเม็ดทอดกรอบๆได้เลยปลากระพงขาวทอดได้เลยนะครับแล้วก็ถ้าไม่ชอบหมูก็เป็นไก่เส้นอะไรก็ได้ส่วนผักเนี่ยอยากจะให้เป็นแบบนี้เอาไว้เพราะว่าเป็นโบราณจริงๆและรสชาติของตัวซอสยังคงเอาไว้แบบนี้ได้เลยนี่แหละครับท่านผู้ชมครับกับรายการยอดเชฟไทยที่มีเรียกว่ามีอาหารให้ท่านผู้ชมได้ทำตามกันแบบนี้อยู่ตลอดเวลานะครับทุกๆสัปดาห์เสาร์และอาทิตย์ สิบโมงเช้าแบบนี้ใครอยากจะให้ทำอะไรถ้าผมทำได้จะเอามาออกรายการแล้วก็ทำให้ท่านผู้ชมเลยครับเขียนมานะครับทาง Facebook แอดมินคอยตอบอยู่ท่านผู้ชมน่าจะได้เคล็ดลับน่าจะได้ความรู้จากวิธีการทำนะครับมากมายทีเดียวผมเชื่อว่าเป็นอย่างนั้นนะครับแล้วบางท่าน เป็นเจ้าของร้านอาหารเนี่ยติดตรงไหนก็เปิดดู YouTube แล้วกันแล้วเอาไปทำ ก็ได้หมดแล้วครับบางท่านเป็นเจ้าของร้านอาหารมาบอกเองนะนะได้จริงๆไม่ใช่ไม่ได้เล่นๆนะได้จริงๆเอาละครับท่านผู้ชมครับเวลาหมดอีกแล้วเสาร์อาทิตย์นี้พบกันใหม่เสาร์อาทิตย์หน้าอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกด Subscribe นะครับให้กับยอดเชฟไทยกันด้วยวันนี้เวลาหมดลาท่านผู้ชมนะครับสวัสดีครับ